ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลอุบลราชธานี บรรยากาศการชมภาพยนตร์รอบพิเศษ ธี่หยด ภาพยนตร์ไทยสยองขวัญเรื่องใหม่ เล่าเรื่องราวในช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศความขนลุกที่เกิดเหตุการณ์สุดสะพรึง และเสียงเพรียกสยองยามค่ำคืน นำแสดงโดยณเดชน์ คูกิมิยะ มิมรัตนวดีวงทอง เดนนิช เจลีลัชชาคำปุล จูเนียร์ กาดบัณฑิตใจดี เฟรน พีรกิจ พชรบุญยเกียรติ และนีน่านัชชา เจสสิก้า พาโดวันสำหรับเรื่องย่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เกิดเหตุการณ์สุดสะพรึงขวัญขึ้น เด็กสาวในหมู่บ้านห่างไกลแถบจังหวัดกาญจนบุรี เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ข่าวเด็กสาวตายอย่างน่าสยดสยอง แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันหลังจากยักษ์ปลดประจำการ เขากลับมาช่วยงานที่บ้านตามคำสั่งของผู้เป็นพ่อ หยาดน้องสาวของยักษ์ สัมผัสได้ถึงภัยเร้นลับที่คลืบคลานเข้ามาในหมู่บ้าน เมื่อแย้มน้องสาวของเธอเริ่มมีอาการแปลกๆ หลังจากเจอหญิงชุดดำลึกลับระหว่างกลับจากโรงเรียน อาการของแย้มทรุดลงเรื่อยๆ พร้อมท่าทีประหลาดอย่างหาคำตอบไม่ได้ บทสรุปเรื่องเล่าที่เป็นตำนาน หญิงชุดดำที่มาพร้อมกับเสียงธี่หยด ความน่ากลัวที่ไม่มีวิธีรับมือ ความสยองที่คลืบคลานเข้ามาสู่ครอบครัวนี้อย่างไม่มีเหตุผล ยักษ์จึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้แย้มหายจากอาการประหลาดและทำให้ครอบครัวมีชีวิตรอดไปจากเสียงเพรียกสยองยามค่ำคืน สัมผัสประสบการณ์หลอนกว่าที่เคย ธี่หยด ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ครั้งแรกของหนังผีไทยบนจอยักษ์ ไอแม็กซ์ และระบบปกติที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีมีงานใหญ่ที่ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับผู้ที่สนใจด้านการลงทุน การวางแผนการเงินนะคะ กับงาน Thailand Smart Money เทศกาลการเงินการลงทุน อุบลราชธานี ซึ่งปีนี้ค่ะจัดเป็นปีที่ เก้า แล้วนะคะ จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ที่เซ็นทรัลอุบลชั้นหนึ่งสำหรับผู้ที่เข้าชมงานนะคะ จะได้พบกับสถาบันการเงินการลงทุนชั้นนำจากภาครัฐและเอกชน ที่ขนโปรโมชั่นมามากมาย มาให้ถึงที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจจาก เอส เอ็ม อี D-Bank ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พร้อมวงเงินกู้ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ เงินฝากปลอดภาษีจากธนาคารกรุงไทย รับดอกเบี้ยเต็มๆ ไม่เสียภาษี สองจุดสามศูนย์ ต่อปีสินเชื่อบ้านจากธนาคารออมสิน อัตราดอกเบี้ยคงที่ หนึ่งจุดเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกนะคะสำหรับโซนอสังหาริมทรัพย์ค่ะ กับทรัพย์มือสอง ลดราคา โครงการบ้านพร้อมอยู่ บริษัทรับสร้างบ้านให้กับผู้ที่สนใจที่นำโปรโมชั่น ลดและแจกกันสุดๆ เช่น วางจองในงานรับตั๋วเที่ยวฮ่องกงฟรีค่ะ ลุ้นรับทองคำ มอเตอร์ไซค์ ไอโฟน และเครื่องใช้ไฟฟ้าหลากหลายรางวัลและนอกจากนี้ค่ะยังมีโปรทางการเงินอีกมากมายนะคะ ทั้งสินเชื่อบุคคล บัตรเครดิต บัตรเดบิต สลากออมทรัพย์ประกันทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันภัย ประกันลดหย่อนภาษี ภายในงานมีเกมและกิจกรรมสนุกๆให้เล่นในงาน พร้อมแจกของที่ระลึกฟรี เยอะแยะเลย อย่าลืมค่ะกับงาน Thailand Smart Money อุบลราชธานี ครั้งที่ เก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลอุบลค่ะ